เช้าๆมาตั้งอกตั้งใจฟังธรรมะ มีประโยชน์ การฟังธรรมะเป็นมงคลของชีวิตนะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้น การฟังธรรมะเป็นการลงทุนให้กับชีวิตของเราเอง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเลย ตลอดชีวิตเรานะเราก็ต้องลงทุนให้กับชีวิตมากมายอย่างตั้งแต่เด็กๆลงทุนไปเรียนหนังสือ ต่อมาไปลงทุนลงแรงไปทำงาน ลงทุนเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรนี่ เลี้ยงสร้างครอบครัวมันคือการลงทุนให้กับชีวิตทั้งนั้นเลย เราหวังว่าทำสิ่งเหล่านั้นเราจะมีความสุขมันก็มีความสุขเหมือนกัน มันความสุขอย่างโลกโลกความสุขชั่วครั้งชั่วคราว การลงทุนศึกษาธรรมะนี่เป็นการลงทุนระยะยาวนะ คุ้มค่าที่สุดแต่ความสุขในธรรมะนะมันเทียบกันไม่ติดนะ ความสุขของโลกนะมันสุขสุขดิบดิบสุขแล้วร้อน สุขแบบร้อนร้อน สุขของธรรมะนะสุขสุขร่มเย็น ความสุขในโลกอยู่เป็นคราวๆความสุขของธรรมะอยู่ถาวรนะ อยู่ถาวร เราลงทุนลงแรงศึกษาอยู่ช่วงหนึ่ง จิตใจของเราเข้าถึงธรรมะดื่มด่ำในรสของธรรมะเป็นระยะระยะไป มีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น